มายามบ่วงยามมื้อเช้า นี่แหละ วิธี คนอีสานบ้านเฮามายามบ่วง นี่ เพราะว่า ตื่นเช้ามาเฮามาเลาะเบิ่งบ่วงเฮาใส่ไว้ว่านครับ มายามบ่วง อี พี สองนะครับผม นี่ ไม้นี่ ไม้นี่ก็บ่ติดครับ ไม้นี่เปลี่ยนแปลงนะครับทาง ก็บ่บ่ติด โอ้นั่นอยู่ครับ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่แต่บ่บ่ติดนะครับ ผ่านอยู่แต่บ่ติด ไม้นี่ดีดดีดอยู่ครับก็บ่ติดอีก นี่เอาเบิ่งไม้เด็ดเนาะ นี่ไม้เด็ด นี่ไม้เด็ด หูจ้องป้องมานี่ดีดแต่บ่ติด เป็นหยังบุล่ะครับ ตัวนี้ นี่แหละ ดีดแต่บ่ติด